เห็นไหมคะ เรามาเจอดอกไม้ ดอกอันนี้ชื่อว่าดอกkrokusนะคะ เห็นไหมคะ มาค่ะ มาเดิน กำลังขึ้นสวยเลย เห็นไหมคะ krokus กำลังออกค่ะ เต็มเลยตรงนู้นดูนะคะ กำลังขึ้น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 แบบ เห็นไหม ดูไหมที่ โคโคสสวยไหมคะ เพื่อนเคที่ค่ะ เคที่บอกหนูเจอแมลงเต่าทองแม่ถ่ายวิดีโอด้วยค่ะ แม่ก็จัดให้ ไม่รู้มันจะไปไหน ไปละ <laughs> นี่ค่ะ สวยเลย เห็นไหม มันมีสีเหลืองด้วยนะคุณ เห็นสีเหลืองไหมคะ นี่ค่ะ สีเหลือง สวยไหม ดอกkrokusนะคะ มีสีม่วง สีขาว สีเหลืองนะคะ แล้วมีสีออกอะไรม่วง ม่วงแกมขาวนะคะ เห็นไหม มีผึ้งน้อยด้วย ผึ้งน้อยมาตอม เห็นไหมคะ มืออาจจะสั่นนะคะ เพราะไม่ได้มีไม้กันสั่นนะจ๊ะ นี่ค่ะ แซ่บแบบมัมพามาดูนี่คุณ ดอกไม้สวยๆเลยคุณ เห็นไหม แล้วก็ผึ้งน้อยจ้ะ เขามาเอาเกสรเนาะ นี่ค่ะ ขึ้นประปายประปาย ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นอย่างนี้เลย ขึ้นตามธรรมชาติค่ะ อันนี้เนาะ อันนี้เห็นแต่สีม่วง สีเหลืองนิดเดียว นี่ค่ะ ดอกkrokusนี่หมายถึงว่าหน้าร้อนกำลังเข้ามาค่ะ ก็ร้อนค่ะ วันนี้ 16 องศาเนาะ ที่เยอรมันไม่หนาวเลย ฮะ เกติ <laughs> เกติ ไปแล้วค่ะ คุณนาย